มารับของขวัญใหม่ที่ไปรษณีย์กันดีกว่านะ
บูบูบู
นั่นอะไรหรอ
เออเหมือนจะเป็นจรวดอะไรสักอย่างพี่ฝน
ไม่ใช่จรวดสักหน่อย อันนี้เป็นหมายเลขที่เขาบอกว่าเราจะต้องมารับของขวัญต่างหาก
เอาเหรอนี่บัตรคิวเหรอทำไมเป็นรูปจรวดเลย
อืมก็ออกแบบมาใหม่แล้วมั้ง และนั่นก็คือตุ๊กตาคำเพจคุณไปรษณีย์
วันนี้จะได้ของรางวัลอะไรกันนะ
ตื่นเต้นจังละพี่ฝนครับเดี๋ยวจอร์จกดปุ่มให้เองก็แล้วกันนะครับ
เฮ้ยจอร์จนายมาแย่งหน้าที่ฉันทำไมเนี่ย
ก็ฉันอยากจะกดปุ่มมั่งนี่นะ
เอาไหลไปกับของขวัญแล้วฉันไปด้วย
เดี๋ยวก่อน
บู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 
ปุ๊กปิ๊กจอร์จโบออกมาก่อนเร็วเข้า
พวกนั้นไปเล่นสายพานส่งของซะแล้ว
พี่ฝนได้ของขวัญมาใหม่แล้ว
เปิดเลยพี่ฝน
ตื่นเต้นจัง ได้อะไรมาเนี่ย
ฮะเหมือนจะเป็นโทรศัพท์หรือเปล่านะ
นี่คือโทรศัพท์งั้นเหรอ
โอ้ข้างล่างมีปุ่มด้วยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
โอ้อะไรเดี๋ยวก่อน น่ารักจังอ่ะ
โอ้โทรศัพท์มีปุ่มด้วยเหรอ
สุดยอดไปเลยไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน ถ้าอย่างนั้นแล้วก็อันนี้จะต้องเป็นของขวัญที่มาใหม่สวยสุดๆไปแหละ
นี่อะไรอะพี่ฝน
ได้อะไรมาอีกเนี่ย
เขามีอะไรไหลเพิ่มมาด้วยแฮะ
ฮะอะไรหืมว้าว กระเป๋าใหม่
เราได้กระเป๋าสีม่วงมาแล้ว
โอ้โห สวยจัง เป็นกระเป๋าสีม่วง แถมได้โทรศัพท์มาใหม่สีชมพู งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า พี่ฝนพอจะมีความคิดอะไรบางอย่างแล้ว
ความคิดอะไรของพี่ฝนเนี่ย
เอาก็วันนี้ได้ของสีชมพู แล้วก็ของสีม่วงมา เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะ เรามาจัดห้องกันเถอะ
แล้วจะจัดห้องอะไรอะตอนนี้มีแค่กระเป๋าแล้วก็โทรศัพท์อะ
ก็นี่ไงจัดห้องสีม่วงกับสีชมพู เป็นแบบห้องทำการบ้านห้องทำงานในฝันไหมอ่ะ
สีม่วงก็สีฉันพอดีเลยจัดจัดฉันเห็นด้วย
ฮะนายเห็นด้วยใช่หรือเปล่าปุ๊กปิ๊ก
บูบูบู
บอกก็ว่างั้นเหรอ
โบบอกว่าเอาปากกาโบนั้นไปด้วย
ของจอร์จเมื่อไหร่จะได้จานสักทีหนึ่งล่ะครับ
เออนั่นน่ะสินะของจอร์จเดี๋ยวค่อยจัดกันวันหลังก็ได้
ของจอร์จเป็นสีเขียวเหมือนกับพี่เอก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจัดพร้อมกันดีกว่านะ
ของจอร์จได้ทุกสีนะเพราะว่าเดี๋ยวจอร์จก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว
เออใช่จริงด้วย จอร์จเป็นสีเรนโบว์แล้วแต่สถานการณ์
อ๋อแล้วแต่เลยเหรอ
ใช่แล้ววันไหนอารมณ์ดีก็จะเป็นสีชมพู วันไหนอากาศร้อนก็กลายเป็นสีแดงเฉยเลยอะ
แล้ววันที่ฝนตกอ่ะ
วันที่ฝนตกก็จะเป็นสีออกสบายสบายสีม่วงม่วงฟ้าฟ้าหน่อยนึงอะนะ
อ๋อแล้ววันที่เป็นสีชมพูนี่มันหมายความว่าไง
รู้สึกว่าจอจะเริ่มเริ่มอารมณ์ดี
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ใช่แล้วกินอิ่มนอนหลับกลายเป็นสีชมพู
นี่จัดห้องสีชมพูก่อนเลยเหรอ
ใช่แล้วถูกต้องแล้วเพราะว่านะพี่ฝนได้โทรศัพท์สีชมพูมาก่อนไง
ฮะโต๊ะกระจกก็มีแบบสีชมพูด้วยเหรอเนี่ย
โอ้เพิ่งจะเห็นนะเนี่ยอย่างน่ารักแหละงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะจัดห้องทำการบ้านในฝันดีกว่า
ฮะจัดห้องทำการบ้านในฝัน
ถูกต้องแหละเพราะว่าห้องปกติเนี่ยนะก็จะมีแค่โต๊ะแล้วก็ชั้นวางของธรรมดาธรรมดาพี่ฝนอยากจะได้เป็นแบบห้องในฝันสีชมพู
บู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 
โบว่าไงอ่ะปุ๊กปิ๊ก
อยากได้คอมไว้นั่งเล่นเกมด้วย
ฮะอยากได้คอมไว้นั่งเล่นเกมโบนายจะมาเล่นเกมในห้องฉันงั้นเหรอ
บู
อืมอย่างนั้นก็ได้
แต่ว่าจะปล่อยให้โบเล่นแต่เกมไม่ได้นะ
ใช่แล้วโบจะต้องไปออกกำลังกายข้างนอกก็มาอยู่กับพี่ฝนเป็นเพื่อนกันแป๊บหนึ่งอ่ะได้นะ
อ๋ออย่างนั้นก็ได้นะพี่ฝน
มาเร็วเข้าตอนนี้พี่ฝนกำลังหาอุปกรณ์มาวางไว้
หึมีกระจกด้วยเหรอ
อืมนั่นใช่กระจกเหรอ
ก็กระจกไม่ใช่เหรอ
กระจกหรือว่าตู้ใส่ของหรือว่าจะเป็นกรอบรูปหรือเปล่า
เอองั้นเราวางรูปไว้ซะเต็มเลย
อืมก็พี่ฝนชอบวาดรูปนี่นะ
เฮ้ยเอาเสร็จยังเดี๋ยวพี่เอกจะได้แต่งห้องสีม่วงมั่ง
ยังไม่เรียบร้อยเลยปุ๊กปิ๊กนายช่วยฉันจัดหน่อยไม่ได้เหรอ
ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปลงตรงไหนดีอ่ะ
งั้นนายมองหาสีชมพูให้ฉันหน่อยก็แล้วกันนะ
กล้องถ่ายรูปไง
กล้องถ่ายรูปวางแล้ว
งั้นก็เอาคอมพิวเตอร์วางเลย
เออเออใช่นี่ไงวางเรียบร้อย
เออเอาแล้วไม่มีตัว ซี พี ยู อ่ะมีแต่เครื่องคอม
เอาก็เขาอยู่ข้างหลังไง
หมายความว่าไงอยู่ข้างหลังอ่ะ
อยู่ข้างหลังจอใช่เปล่า
อ๋อพี่ฝน
ว่าไงหรอ
มีคอมบางรุ่นที่เขารวมกันไปอยู่ในจอเลยอ่ะ
มีคอมบางรุ่นที่รวมกันไปอยู่ในจอแต่ว่าอืมอย่างนั้นก็สะดวกดีนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่หรอ
เอากระจกออกทำไม
ฮะไม่มีที่วางของ
โอ้จะวางแต่ของหรือไงกระจกก็สวยดีอยู่แล้วนะ
อ๋อก็พี่ฝนจะต้องวางเครื่องเขียนวางหนังสือเอาไว้ตอนทำการบ้านไง
อย่างนั้นแหละของพี่ฝนนะมีเยอะไว้ก่อนแต่ใช้หรือเปล่าไม่รู้
อืมฉันน่ะใช้ทุกอย่างแหละปุ๊กปิ๊ก
ใช้ที่ไหนกัน
ทำไม <laughs> ทำยังกับพูดถึงเรื่องจริงอ่ะ
อ้าวก็มาเรื่องจริงนี่นะ
เอาก็เรื่องจริงก็เอามาพูดกันได้หรอ
พูดได้ดี
ทำไมอ่ะ
ก็เรื่องจริงอะไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
<laughs> ก็มีของไว้ก่อนดีกว่าไม่มีจริงหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกนะก็มีไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าเพจไม่มีอะไรเดี๋ยวก็เดินไปยืมเอง
เห็นไหมปุ๊กปิ๊กฉันบอกแล้วว่าพี่เอกนะชอบมายืมของฉันไปใช้แล้วก็ไม่คืนตลอดแหละ
เฮ้ยพี่เอกคืนตลอดเลยนะ
คืนตลอดแล้วมันไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาก็วางไว้ที่เดิมพี่ฝนหาไม่เจอเอง
วางไว้ที่เดิมที่เดิมตรงไหนไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว
ที่เดิมตรงที่หยิบมานั่นแหละ
ไม่ต้องเถียงกันไม่เป็นไรเดี๋ยวขอจัดสถานที่ก่อนเน่หนังสือเยอะแยะเต็มไปหมดแหละ
บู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 
โบว่าไงอะปุ๊กปิ๊ก
เอาต้นไม้ใส่มั่งก็ดีนะ
ต้นไม้งั้นเหรอ อืมจะว่าไปใช้ต้นอะไรดีนะ
นี่ก็ได้ต้นสีชมพูเนี่ย
ฮะดอกไม้อันเนี้ยเหรอ
พี่ฝนเอาของเล่นลงเลยเหรอ
ของเล่นก็ต้องมีบ้างเพราะว่าเวลาเราทำการบ้านก็จะต้องมีการพักผ่อนนิดนึงอ่ะ
คือเดินมาเล่นของเล่นเนี่ยนะ
หมุนไปตั้งนานเวียนหัวแล้วหาไม่เจอ
อ่าแล้วเอาแจกันมาทำไม
ใส่นี่ไงดอกไม้
อ่าแล้วของเล่นไม่เห็นเห็นหยิบมาเลย
หยิบมาแล้วเรียบร้อย
เออ
เอาล่ะตอนนี้กระเป๋าก็เข้าไปอยู่ในตู้แล้วก็มีโทรศัพท์สุดหรูอยู่ในกระเป๋าด้วย
เอาแล้วเอากระเป๋าสีม่วงพี่เอกไปเฉย
อ่ะเดี๋ยวก่อนนี่เมื่อกี้เอาไปแขวนแป๊บหนึ่งนี่ไงสวยมากเลยนะเนี่ย
เอาละต่อไปเอ๋ไม่มีห้องแล้วอ่ะ
ห้องนี้ได้หรือเปล่า
งั้นเอาห้องครัวมาจัดก่อนแล้วกัน
ห้องข้างๆกันจะได้มาช่วยกันทำการบ้านไง
ไม่เป็นไรครัวเดี๋ยวไปบ้านหลังอื่นหลังนี้
ไม่เป็นไรนี่มีอีกตั้งหลายห้อง
เน่ของพี่เอกก็ต้องออกแนวไฮเทคหน่อย
นี่ห้องของพี่เอกเหรอ
เห็นเปล่าพรมติด แอล อี ดี ด้วยเห็นเปล่า
ไม่ใช่ห้องพี่เอกซะหน่อยนี่ห้องของปุ๊กปิ๊กต่างหาก
ใช่แล้วเป็นห้องของฉันน่ะ
ใช่เพราะว่าห้องของพี่เอกจ้องเป็นสีเขียว
นั่นไงสวิตช์สีเขียว
ฮะอะไรเนี่ย
สวิตช์เปิดปิดสีเขียว
ฮะมันเกี่ยวกันที่ไหนแล้ว
นี่อย่ามาแย่งของฉันดิพี่เอกอะ
ไม่ต้องทะเลาะกันเดี๋ยวจัดให้ทุกคนเลยแต่ว่าวันนี้จัดสีชมพูกับสีม่วงก่อน
<laughs> ไม่เป็นไรไม่ทะเลาะก็ได้เดี๋ยวพี่เอกขอนั่งเล่นเกมมั่ง
อืมตรงนี้จะต้องมีชั้นวางของ แล้วก็มีอะไรบางอย่างมาเพิ่มเติมนิดหน่อย
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนวางอะไรลงไปนะ
อันนี้คือรูปภาพ
ไม่ใช่นั่นรถเข็นเอามาทำอะไร
ก็มาวางของไง
วะเอ้าต้องวางของเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เอาของพวกพี่เวลาเรียนหนังสือก็เยอะนะ
ฉันได้เรียนหนังสือที่ไหน
ก็ต้องเรียนไปพร้อมกับฉันนะ
เฮ้อโถ่เอ้ย
งานนายต้องทำการบ้านด้วยรู้เปล่า
บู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 
โบก็เหมือนกันเข้าใจไหมเนี่ย
บู
อืมเราจะต้องวางรูปภาพเพื่อประดับห้องนิดหน่อยจะได้ไม่มีแต่สีม่วงอย่างเดียว
ห้องครัวมันค่อนข้างแคบเพราะฉะนั้นจัดเป็นห้องทำงานเลยวางได้น้อยนะ
ไม่แคบซะหน่อยแค่เราจะต้องจัดให้ออกมาดูดีเดี๋ยวก็กว้างเองอะ
จัดยังไงให้กว้างห้องเท่าเดิม
เอ๊บเจิบนี่มีของเล่นนิดหน่อยเอาไว้ให้ปุ๊กปิ๊กไม่เหงาเกินไปนะนะ
ของมันอยู่สูงเกินไปฉันขี้เกียจกระโดดนะ
ไม่ต้องกระโดดแล้วปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันหยิบให้ก็แล้วกัน
เอาคอมพิวเตอร์มาให้ฉันได้แล้ว
คอมพิวเตอร์เครื่องไหนอ่ะ
เอาเครื่องนี้ละกัน
โอ้ โหไม่เคยเห็นมาก่อนเลย คอมพิวเตอร์ทำไมหน้าจอใสจังอะ
มันเป็นแบบรุ่นใหม่ไง
รุ่นใหม่เหรอ
ใช่แล้วยิงขึ้นไปบนกระจกเล็ก
อืมแล้วแบบนี้เราจะมองเห็นเหรอ
ๆก็เห็นดีแล้วก็เล็งแสงเยอะๆก็มองเห็นเอง
โอ้ฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยงั้นเอาอย่างนี้เราวางของเรียบร้อยยังอะ
ก็น่าจะครบหมดแล้วนะพี่ฝน
มีทั้งดินสอยางลบปากกาไม้บรรทัดกล่องใส่ของกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเหรอมั้ง
ใช่แล้วที่สำคัญแล้วก็มีหมอนปลาทูน่าให้ฉันแทะแล้วด้วย
หมอนปลาทูน่าที่ไหนนี่หมอนปลาทูตั้งหาก
เหมือนกันละปลาทูกับปลาทูน่าก็ตัวเดียวกันนะ
โอ้ยอยากจะบอกว่าข้างในกระเป๋าก็มีอุปกรณ์การเรียนมีโทรศัพท์อันใหม่ด้วยนะเนี่ยปุ๊กปิ๊ก
งั้นเดี๋ยวเอากระเป๋าแขวนให้ปุ๊กปิ๊กข้างบนก่อนนะ
อืมจะว่าไปเราจัดทั้งสองห้องออกมาได้ดูดีมากเลยนะเนี่ย
สวยสุดยอดไปเลยพี่ฝนวันเนี้ย
ใช่แล้วทุกคน และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บายบาย
คราวหน้าเรามาจัดให้จอยแล้วก็โบบ้างดีกว่านะ
บู